เรื่องราววันนี้เกี่ยวกับ CEO สุดเกรียนที่ไปดูเทนนิสครับแล้วดันไปแย่งหมวกนักแข่งที่เขายื่นให้กับเด็กข้างๆอะฮะแถมยังเอาหมวกนั้นเนี่ยใส่กระเป๋าเมียแบบหน้าตาเฉย แต่ว่าการกระทำตรงนั้นเนี่ยดันโดนกล้องจับภาพทุกช็อตเอาไว้ได้ฮะจนมันกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์เลยทำให้ความสุขจากการได้หมวกไปเนี่ยกลายเป็นฝันร้ายของเขาไปตลอดกาลซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับเราสรุปมาให้ในคลิปนี้แล้วคือเรื่องราวสุดวายป่วงครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาในการแข่งขันเทนนิส US Open 2025 ซึ่งแมตช์นั้นเนี่ยคามิลมาชาซักนักเทนนิสชาวโปแลนด์นะครับเขาต้องแข่งกับคาเรนคาซานอฟนักเทนนิสชาวรัสเซียครับซึ่งเป็นมือวางอันดับ 9 ของโลกเลยนะโดยหลังจากการแข่งขันกันไปอย่างดุเดือดนะครับคามิลเขาก็พลิกล็อกเอาชนะคาเรนไปได้ทำให้กองเชียร์ก็คือแบบว่าต่างดีใจกันไปหนักมากพอแข่งจบเนี่ยคามิลก็เลยเดินไปหาแฟนๆครับที่ริมสนามพร้อมกับแจกพวกของที่ระลึกแล้วก็เซ็นลายเซ็นลงสิ่งของต่างๆเนี่ยให้แฟนๆกันไปโดยระหว่างที่คามิลเขากำลังเซ็นลายเซ็นนะครับลงบนลูกเทนนิสอยู่เนี่ยเขาก็ได้ถอดหมวกของเขานะครับที่ใส่อยู่ยื่นให้กับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาแต่ว่าตอนที่เด็กคนนี้กำลังจะยื่นมือไปรับหมวกใช่ไหมปรากฏว่าผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างๆเด็กเนี่ยครับกลับรีบคว้าหมวกฉับออกไปจากมือคามิลทันที เด็กก็แบบว่าเฮ้ยหน้าเหวอเลยฮะหันไปมองผู้ชายคนนั้นอ่ะแล้วก็ทวงหมวกคืนมาบอกว่าแบบno give it to me เอามานี่อะไรอย่างเงี้ยเขาให้ผมนะอ่ะทรงประมาณนั้นนะครับแต่ว่าผู้ชายข้างๆกลับทำเป็นไม่สนใจฮะยังคงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่กับหมวกอันนั้นชื่นชมกับหมวกในมือกันต่อไปด้วยสีหน้าที่แบบว่าโคตรมีความสุขเลยโดยหลังจากที่เขาเอาหมวกมาชื่นชมได้สักพักนึงเนี่ยเขาก็ยิ้มแย้ม happy แล้วก็ยัดหมวกใส่กระเป๋าภรรยาที่ยืนข้างๆเขาครับเด็กคนนี้เนี่ยก็แบบว่าเหมือนพยายามจะตะโกนเรียกคามิลนะฮะเพื่อฟ้องว่าสถานการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงก็ให้คามิลรู้แล้วก็หันไปคุยกับผู้ชายคนนั้นนะให้แบบว่าคืนหมวกเข้ามาแต่ผู้ชายก็ไม่สนใจแถมด้วยความที่ว่าณตรงนั้นเนี่ยคนมันเยอะเสียงมันก็ดังก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีใครทันสังเกตเห็นเด็กคนนี้เลยครับนะน้องก็คือน่าสงสารมากแต่แล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้เกมครั้งนี้มันพลิกก็เกิดขึ้นฮะเมื่อตากล้องที่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเขาจับภาพคามิลเอาไว้ตลอดเวลาและเขาก็ได้ถ่ายคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ได้ไล่ตั้งแต่ตอนที่คามิลหยิบหมวกยื่นเข้าไปเลยจนถึงช็อตที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยดึงหมวกจากมือเด็กไปให้เห็นกับตาซึ่งทุกอย่างนะครับมันถูกบันทึกเอาไว้ทั้งหมดและคลิปนั้นก็ถูกเผยแพร่ลงบนโลกออนไลน์โดยวินาทีนั้นเองแหละฮะที่ชีวิตของชายคนที่แย่งหมวกไปคนนี้จะต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะว่าหลังจากนั้นนะครับคลิปนี้มันก็กลายเป็นไวรัลออกไปคนแชร์กันไปหนักมากชาวเน็ตเองอ่ะก็เข้ามาสาปส่งกันเต็มไปหมดเลยแหละฮะเพราะว่าเขามองนะว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ทุเรศมากๆเลยนะโตขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่ว่ากลับมาแย่งของจากเด็กตัวเล็กๆแบบนี้ได้ยังไงอ่ะนี่คือกล้ามากเลยนะเนี่ยแถมในคลิปก็ดูไม่ได้ละอายใจด้วยซ้ำอ่ะเห็นเห็นกันอยู่ว่านักเทนนิสเนี่ยเขายื่นให้กับเด็กเองกับมือเลยแต่ว่าก็ยังจะมาตั้งใจทำแบบนี้อีกก็คือคนที่เห็นคลิปนะครับโกรธกันไปใหญ่เลยถึงขนาดที่หลายคนเนี่ยต่างสรรหาคำพูดมาด่ากันเต็มไปหมดครับทั้งไอหัวขโมยบ้างไอกระสอบขยะบ้างไอนักต้มตุ๋นบ้างไอโง่น่าละอายโอ้โหเยอะแยะมากมาย โดยแน่นอนนะครับว่าชาวเน็ตเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ด่ากันเพียงอย่างเดียวนะแต่ว่าเขาพยายามจะตามสืบกันด้วยแหละครับว่านายคนนี้เนี่ยเป็นใครกันแน่ และแน่นอนนะครับว่าเมื่อชาวเน็ตเขารวมพลังกันใครล่ะจะมาหยุดยั้งเขาได้เพราะว่าหลังจากสืบเสาะหาประวัตินายคนนี้กันไปไม่นานเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยข้อมูลต่างๆมันก็ปรากฏออกมาเต็มไปหมดเลยรู้ไปถึงชื่อจริงรู้ไปถึงนามสกุลรู้ไปยันชื่อบริษัทของนายคนนี้ครับ โคตรสุดนะโดยนายคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาชื่อว่าปีออเตอร์เซเร็กเป็น CEO ของบริษัทปูพื้นแห่งหนึ่งในโปแลนด์ครับซึ่งตามรายงานของสื่อโปแลนด์เนี่ยนะเขาบอกว่าบริษัทเนี่ยได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมกีฬาและก็นักกีฬาชาวโปแลนด์ด้วยแหละฮะรวมทั้งคู่รักสามีภรรยาเนี่ยนะกับลูกชายทั้งสองคนของเขาอ่ะก็ยังเป็นนักเทนนิสมือสมัครเล่นที่มีการลงแข่งขันในลีกท้องถิ่นด้วยและก็เคยเป็นเจ้าภาพต้อนรับนักกีฬาเทนนิสมืออาชีพชาวโปแลนด์นะครับในสนามบ้านเกิดของเขาอีกต่างหากนะก็คือเหมือนกับว่าคลั่งไคล้ในเทนนิสจริงๆเลยแหละครับแต่ว่านั่นแหละฮะไม่ว่าคุณจะทำดีมามากแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดทำอะไรที่มันไม่โอเคออกมาให้เห็นเนี่ยนะชาวเน็ตเขาก็พร้อมจะสาปส่งกันอยู่ดีโดยหลังจากที่รู้กันแล้วนะครับว่านายคนนี้เป็นใครใช่ไหมโลกออนไลน์ก็ยิ่งประณามกันไปใหญ่เลยล่ะครับบอกว่าเฮ้ยเป็นถึง CEO เนี่ยนะเป็นถึงคนร่ำคนรวยแต่ยังจะละโมบโลภมากอยากได้ของเด็กกันอีกอย่างนั้นเหรอแบบนี้เนี่ยเขามองว่ามันยิ่งน่าอายแล้วก็แย่ขึ้นกว่าเดิมอีกนะบางคนบอกเลยนะครับว่าควรจะแบนบริษัทของนายคนนี้ไปเลยใครที่ทำธุรกิจกับบริษัทนี้เนี่ยก็ให้คิดให้ดีๆนะเพราะว่าอาจจะโดนขโมยของอะไรวันไหนก็เป็นได้เพราะว่าเขามองว่าขนาดกับเด็กเนี่ยนะยังทำขนาดนี้เลยอะแล้วกับพวกพนักงานกับพวกลูกค้าล่ะจะทำตัวแบบไหนแถมขู่กันด้วยนะครับว่าถ้าฉันเป็นลูกค้าเนี่ยคงไม่ไปใช้บริการเขาอีกแน่ๆกลัวว่าเขาจะมาขโมยของของฉันบาๆกันไปครับก็คือทัวร์ลงกันหนักจัดๆพร้อมกับที่ไปให้คะแนนรีวิวตามเว็บต่างๆเนี่ยหรือว่าใน Google Review นะครับแค่1ดาวเท่านั้นเองอ่ะถล่มรีวิว1ดาวกันเต็มเลยจนเว็บรีวิวอย่าง Trustpilot นะครับเขาต้องปิดรับการรีวิวใหม่ๆไปชั่วคราวเลยแหละฮะ ซึ่งต่อมาเนี่ยมันก็มีข่าวลือออกมาด้วยนะบอกว่าตัว CEO คนนี้ได้ตอบโต้ชาวเน็ตแบบปากแซบโดยบอกประมาณว่าชีวิตเนี่ยก็คือใครมาก่อนก็ได้ก่อนไงหรือแบบบอกนะว่าถ้านายเร็วกว่านี้นายคงได้มันไปแล้วแถมยังขู่ด้วยนะครับว่าจะดำเนินคดีกับพวกที่มาวิพากษ์วิจารณ์เขา ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้มีการยืนยันนะครับว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมาจากไหนหรือว่าเป็นเรื่องจริงไหมอะไรยังไงแต่คือมันก็ทำให้ชาวเน็ตยิ่งเดือดยิ่งโกรธกันไปหนักมากครับว่าแบบโหคุณทำขนาดนี้แล้วยังกล้าพูดแบบนี้อีกเหรอนี่มันบ้าไปแล้วนะเบาๆกันไปจนมีข่าวลือเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าหุ้นของบริษัทเนี่ยตกลงไปถึง 15% ในเวลาแค่เพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้น จนสุดท้ายครับ CEO คนนี้เนี่ยก็ออกมาโพสต์ครับขอโทษถึงเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเองพร้อมบอกด้วยนะว่าไอ้ข่าวลือก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่เป็นความจริง เขาบอกเขาว่าผมอยากจะขอโทษอย่างชัดเจนต่อเด็กชายที่ได้รับผลกระทบครอบครัวของเขารวมถึงแฟนๆทุกคนและตัวนักกีฬาเองด้วยผมทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงด้วยความรู้สึกพุ่งพล่านในความดีใจจากชัยชนะผมเข้าใจผิดว่านักเทนนิสส่งหมวกมาให้ทางผมเพื่อให้ลูกชายของผมที่ก่อนหน้านี้เคยขอลายเซ็นเอาไว้ความเข้าใจผิดนี้ทำให้ผมเผลอเอื้อมมือไป วันนี้ผมรู้แล้วว่าการกระทำแบบนั้นดูเหมือนเป็นการแย่งของที่ระลึกจากเด็กไปโดยไม่ได้ตั้งใจมันไม่ใช่เจตนาของผมแต่ก็ไม่เปลี่ยนความจริงที่ว่าผมทำร้ายจิตใจเด็กและทำให้แฟนๆผิดหวังหมวกได้ถูกส่งคืนให้กับเด็กแล้วและผมก็ได้กล่าวขอโทษต่อครอบครัวของเขาผมหวังว่าอย่างน้อยจะช่วยชดเชยความเสียหายที่ก่อขึ้นได้บ้างผมอยากย้ำให้ชัดเจนทั้งผมภรรยาและลูกชายของผมไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ในสื่อสังคมออนไลน์หรือเว็บไซต์ใดๆและเราไม่ได้ใช้บริการทางกฎหมายใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้คำชี้แจงต่างๆที่ปรากฏในอินเทอร์เน็ตทั้งหมดไม่ได้มาจากเราหลายปีที่ผ่านมาผมกับภรรยาได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเด็กและนักกีฬารุ่นเยาว์แต่เหตุการณ์นี้ทำให้ผมเห็นว่าเพียงแค่ช่วงเวลาที่ขาดความระมัดระวังก็สามารถทำลายหลายปีแห่งการทำงานและการสนับสนุนได้นี่เป็นบทเรียนที่เจ็บปวดแต่ก็จำเป็นสำหรับผมดังนั้นผมจะยังคงเข้าร่วมในโครงการที่สนับสนุนเด็กและเยาวชนต่อไปรวมถึงการต่อต้านความรุนแรงและการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ผมเชื่อว่ามีเพียงการกระทำเท่านั้นที่จะช่วยฟื้นฟูความไว้วางใจที่สูญเสียไปผมต้องขอโทษอีกครั้งต่อทุกคนที่ผมทำให้ผิดหวังขอความเข้าใจด้วยเพื่อปกป้องครอบครัวของผมผมจึงตัดสินใจปิดไม่ให้แสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้ นะฮะซึ่งหลังจากที่ได้ออกมาขอโทษเนี่ยชาวเน็ตหลายคนก็คือยังไม่ให้อภัยเขาอยู่ดีนะครับเพราะมองว่าที่ขอโทษหรือว่าบอกว่ารู้สึกผิดอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่าโดนถ่ายคลิปเอาไว้มากกว่าไม่ได้รู้สึกผิดอะไรจริงๆหรอกอ่ะก็พูดกันไปตัดสลับไปที่ด้านเจ้าหนูคนที่โดนแย่งหมวกกันไปบ้างนะฮะหลังจากที่มันเป็นไวรัลออกไปใช่ไหมคามินนักกีฬาเทนนิสคนนั้นนะครับเจ้าของหมวกเนี่ยเขาก็ได้เห็นครับว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะว่าณสถานการณ์ในวันนั้นเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆครับว่าเจ้าเด็กคนเนี้โดนแย่งหมวกไปนะพอเขาทราบเรื่องเห็นคลิปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยโพสต์สตอรี่ IG ครับบอกว่าหลังการแข่งขันผมไม่ได้ติดตามว่าหมวกของผมมันส่งไปไม่ถึงเด็กคนนั้นคุณช่วยผมตามหาเด็กคนนี้ได้ไหม และนี่ก็เป็นอีกครั้งครับที่โซเชียลไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเพราะว่าชาวเน็ตเองเนี่ยก็ได้เปิดวาร์ปน้องคนเนี้ยครับมาจนคามิลเนี่ยตามหาจนเจอแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้พบกันในที่สุด คามิลครับเขาได้โพสต์ลงสตอรี่ IG นะพร้อมเขียนครับบอกว่าวันนี้หลังจาก warm up แล้วผมมีนัดที่ดีเลยคุณจำได้ไหมแล้วก็ใส่อีโมจิรูปหมวกมานะครับซึ่งในคลิปอันนั้นเนี่ยก็เป็นตัวเขานะฮะกำลังพูดคุยแล้วก็ถ่ายรูปรวมถึงมอบของที่ระลึกต่างๆให้กับเด็กชายบล็อกแล้วก็ครอบครัวครับนะโดยมีตอนที่คามิลเนี่ยสวมหมวกให้กับน้องด้วยแล้วก็น้องก็ยิ้มแบบ happy มากๆเลย นอกจากนี้เนี่ยคามิลยังแชร์นะครับรูปตัวเขากับน้องที่ถ่ายคู่กันเนี่ยลงสตอรี่พร้อมเขียนข้อความว่าสวัสดีชาวโลกอยู่ด้วยกันกับบล็อกพวกเราขอให้คุณมีวันที่ดีนะด้วยแหละฮะ ซึ่ง moment นี้เนี่ยก็ทำให้หลายๆคนนะครับดีใจกับน้องบล็อกกันมากเลย แล้วก็ออกมาชื่นชมคามิลกันเต็มไปหมดเลยล่ะครับว่าแบบทำได้ดีมากๆเลยนะ ยินดีกับน้องด้วยนู่นนี่นั่นกันไป ซึ่งหลายๆคนเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะว่าเฮ้ยทำไมแค่เรื่องของการที่ว่าไปแย่งหมวกเด็กมาเนี่ยมันถึงได้กลายเป็นประเด็นระดับโลก คนแห่ใส่ใจกันไปได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นเพราะว่าการกระทำของ CEO คนนี้เนี่ยฮะมันไปกระทบกับความรู้สึกพื้นฐานที่สุดของมนุษย์เราเนี่ยแหละครับซึ่งก็คือความยุติธรรมนั่นเองเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยจะมี sense of fairness อยู่ครับหรือก็คือความรู้สึกยุติธรรมเนี่ยที่ฝังอยู่ในสมองเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วมันมีงานวิจัยชี้ด้วยนะครับว่าความรู้สึกถึงเรื่องความยุติธรรมตรงนี้เนี่ยมันปรากฏในเด็กเล็กตั้งแต่อายุแค่เพียง12เดือนเท่านั้นเองอะแล้วก็เป็นคุณลักษณะร่วมของมนุษย์ในหลายสังคมด้วยซึ่งการแย่งหมวกของเด็กครั้งนี้นะครับมันก็แสดงออกมาให้เราเห็นตรงๆเลยอะว่าผู้ใหญ่เนี่ยกำลังเอาเปรียบเด็กนะสมองของคนเนี่ยพอได้เห็นคลิปนี้ไปก็เลยจะตีความทันทีครับว่าเฮ้ยเนี่ยพฤติกรรมตรงเนี้ยมันไม่แฟร์นี่หว่าแล้วก็จะโกรธแทนเด็กกันขึ้นมาทันทีครับแล้วก็อยากจะหาทางลงโทษนายคนเนี้ยให้ได้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโลกมันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งกลับกันนะถ้าเกิดว่าลองเปลี่ยน moment ตรงนี้เนี่ยเป็นผู้ใหญ่แย่งของจากผู้ใหญ่กันเองอะเรื่องมันก็อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้นะแต่ว่าพอเป็นผู้ใหญ่แย่งของจากเด็กนะครับก็คือคนละเรื่องกันเลยกลายเป็นมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรให้อภัยจนเกิดเป็นการลงโทษทางสังคมขึ้นมาเนี่ยแหละฮะซึ่งนี่แหละคือพลังของโซเชียลในยุคนี้ครับที่หลายๆครั้งเนี่ยมันก็แรงกว่ากฎหมายจริงๆด้วยซ้ำไป นะแล้วเพื่อนๆเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร Subscribe luckfast ไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังเอง Subscribe ไว้ได้เลยครับและที่สำคัญใครอยากสนับสนุนผมหรือว่าน้องแมวที่น่ารักเหล่านี้ก็จิ้มตะกร้าตัวนี้ไปสั่งซื้อสินค้ากันได้เป็นของที่ผมใช้เองจริงๆแล้วก็เป็นของดีๆทั้งนั้นเลยนะผมปักไว้ให้ตรงนี้แล้วก็ใครเล่น IG อย่าลืม follow luckfast ด้วยล่ะลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เช่นกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายฮะ